คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะพี่ริวได้รับภารกิจจากทีมงานนะครับโดยมีรูป มาให้ดูนะครับ รูปผู้ชายคนนี้ในตายังมีแววอยู่ถ้าเกิดสังเกตจากรูปนะครับผมเลยให้น้ำหนักว่าคนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่ในตาของเขาอะส่งถึงความมุ่งมั่นเหมือนอยากรู้ว่าญาติพี่น้องหรือคนที่เขารู้จักที่เสียไปเนี่ยยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมหรือมีอะไรอยากจะบอกอยากจะสั่งเสียไหมนะครับอันนี้จากที่ผมเห็นก่อนนะครับ ต่อมาครับรูปนี้ถ้าขยายดูนะครับในรูปนี้ไม่มีแววตาคนคนนี้เลยให้น้ำหนักว่าไม่อยู่แล้ว น่าจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะฮะแล้วก็คนที่จากไปเนี่ยถ้าเกิดเขามีลูกนะครับ เขาอยากจะเจอลูกของเขาหรือว่าคิดถึงลูกเขานั่นเองครับผม นะฮะ แล้วก็มีสัญญาบางอย่างที่ยังไม่ได้ทำครับ อันนี้ผมเห็นเพิ่มเติมจากตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้ครับผม
ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผีในค่ำคืนนี้ คุณริวได้รับเพียงรูปถ่ายสองภาพเช่นเคย ซึ่งสิ่งที่คุณริวสัมผัสได้คือภาพชายคนแรก อยากรู้ว่าคนที่เสียชีวิตไปเป็นอย่างไร และภาพที่สองคุณริวเห็นว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ในวันนี้เราจะได้ร่วมพูดคุยกับพี่ชายคนสนิทของผู้เสียชีวิตเรื่องราวในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนอวดผีสี่หนึ่งสามนะครับทุกคืนวันพุธเวลาสี่ทุ่มสิบสามนาทีเรามีนัดกันแบบนี้นะฮะเอาละครับวันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับพี่ริวได้รับโจทย์จากทีมงานนะครับโดยมีรูป มาให้ดูนะครับ รูปผู้ชายคนนี้ในตายังมีแววอยู่ถ้าเกิดสังเกตจากรูปนะครับผมเลยให้น้ำหนักว่าคนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่ในตาของเขาอะส่งถึงความมุ่งมั่นเหมือนอยากรู้ว่าญาติพี่น้องหรือคนที่เขารู้จักที่เสียไปเนี่ยยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมหรือมีอะไรอยากจะบอกอยากจะสั่งเสียไหมนะครับอันนี้จากที่ผมเห็นก่อนนะครับต่อมาครับคนนี้ในรูปเขาไม่มีแววตาผมเลยบอกว่าคนนี้ไม่น่าจะอยู่แล้ว และที่สำคัญคือเขาน่าจะประสบอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้แขกรับเชิญนะครับ ก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขาว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ริว
สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อเอครับ
พี่เอ ก่อนที่ผมจะได้เจอพี่เอเนี่ยนะครับทีมงานนะฮะได้ให้ดูรูปเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าคนนี้ยังมีชีวิตอยู่มีแววตาอยู่ก็คือพี่เอนั่นเองนะครับส่วนคนนี้ผมให้น้ำหนักว่าไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในในภาพเขาไม่มีแววตานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นคือคนนี้น่าจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนั่นเองทีนี้เรื่องที่ผมพูดทั้งหมดมีความเกี่ยวข้องกันบ้างไหมฮะเกี่ยวใช่ไหมครับอ่ะอย่างนั้นผมเริ่มอยากรู้แล้วขออนุญาตถามพี่เออย่างนี้แล้วกัน
ครับ ครับ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเกี่ยวข้องอะไรกับพี่เอครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันในมูลนิธิ ผมเองก็เป็นมูลนิธิเหมือนกัน เป็นมูลนิธิแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดราชบุรี
อ๋อ โอเคอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันคนที่เสียชีวิตชื่ออะไรครับ
ชื่อตี๋ครับ
ชื่อตี
ตอนนั้นผมก็ไต่เต้ามาจากอาสาสมัครกู้ภัยก่อน แล้วก็
ครับ
อยู่มาได้สักประมาณปีหนึ่ง
อืม
น้องตี๋ก็ตามมาทีหลัง
ครับ
ไต่เต้าจากอาสาจนแบบว่าอยู่จนเป็นที่รักใคร่ของเพื่อน ๆ ในมูลนิธิ
ครับ
จนขึ้นมาเป็นพนักงานขับรถกู้ภัย
ครับผมทีนี้เกิดอะไรขึ้นกับเอ่อพี่ตีครับ
ต้อง ท ขอเท้าความก่อนว่า ตี๋อะเวลาหลังเลิกงานกู้ภัยเสร็จเที่ยงคืนน่ะ เขาจะชอบดื่มเหล้า ดื่มเบียร์ แต่เวลาเขาเมามายขนาดไหนอะ
อืม
เขาขับรถกลับบ้านได้
อา
เป็นคนค่อนข้างขับรถเร็ว คืนนั้นเป็นคืนที่ว่าฝนตกพรำ ๆ อยู่สักเล็กน้อย แล้วเส้นทางที่ตี๋ใช้กลับบ้านน่ะ มันคนละเส้นทางกับที่เขากลับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่เปลี่ยว แล้วก็มันจะไปทะลุหลังบ้านเขาได้ พอตรงเข้าไปได้สักประมาณครึ่งกิโลก็ได้ทราบข่าวว่ามีชาวบ้านเขามาเจอตี๋ประสบอุบัติเหตุ ก็คือขับรถตกคลองชลประทานเล็กเสียชีวิต
อืม
และนี่คือเหตุการณ์การสูญเสียคุณตีเมื่อคุณตีได้เดินทางกลับบ้านด้วยรถมอเตอร์ไซค์และได้เกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักตกคลองชลประทานจนเสียชีวิตคาที่ดวงวิญญาณของคุณตีจะยังวนเวียนอยู่หรือไม่ร่วมรับชมกันเลยครับ
แล้วรถที่เกิดเหตุวันนั้นเป็นรถอะไรฮะ
อ่า เป็นรถเครื่องของเขา ร้อยยี่สิบห้าสีขาว
อืม ก็คืออ๋อรถที่ตกลงไปในน้ำก็คือจอดขวางอยู่แล้วตัวเขาเองก็คือสวนทางคือกระแทกกลับไป
ครับ ซึ่งเป็นคลองชลประทานที่น้ำไม่ลึกนะพี่ริว
ครับ
ประจวบว่าวันนั้นน่ะ มูลนิธิผมเข้าเวรพอดี ก็เลยเพื่อน ๆ ก็เลยวิ่งมาดูกัน เป็นรุ่นน้องอีกมูลนิธิหนึ่ง
ครับ
เขาเป็นคนไปเจอก่อน แล้วก็วิทยุแจ้งมา สรุปว่าเป็นคนของมูลนิธินะ
ครับ
พอเราขับรถนอกเขตกู้ภัยสิบ
ครับ
ทีนี้พอแต่ละคนได้รับแจ้งมาปุ๊บ ก็ยังไม่เชื่อกัน จนแบบว่าลูกข่ายแต่ละคนเขาก็ขับรถยนต์มามั่ง
ครับ
รถเครื่องมั่ง จนมาเห็นที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง
ครับ
ตัวรถอยู่ประมาณตรงนี้
ครับ
อยู่ข้างตลิ่ง
ครับ
ส่วนตัวคนเนี่ยถอยหลังลงมานิดหนึ่ง ติดอยู่ในกอผักตบ นอนลักษณะคว่ำหน้าอยู่ ตัวคนน่าจะกระเด็นหลุดออกมาจากข้าง ถอยหลังออกมา
อ๋อ
รถพุ่งลงไปข้างหน้าแล้วเอียงติดริมตลิ่ง
อา คือคุณผู้ชมอย่างงี้ คือรถ รถเนี่ยขับมา ถ้าเกิดตกลงไปเนี่ย คือรถยังเอียงอยู่แต่อาจจะด้วยเพราะความแรงเนี่ย
ครับ
รถเนี่ยมันไปข้างหน้า มันไปจอดเอียงอยู่ข้างหน้า แต่ตัวคนเนี่ยคือกระเด็นออกมา
ครับ
แล้วติดอยู่
กองวัชพืชที่อยู่ในน้ำ
ครับผม ตอนนั้นพี่เอได้เห็นหรือยัง?
อย่างตอนนั้นผมเลิกงานมาตอนเช้า ก็เลยแบบว่ากินยาความดันเข้าไป แล้วก็เผลอหลับ
อืม ครับ
ตื่นมาอีกทีเกือบ สิบเอ็ด โมง แฟนสะกิดเรียกให้ดูข่าว
อะฮะ
เธอ ๆ ๆ ตื่นขึ้นมาดูอะไรนี่สิ
ครับ
ตี๋แฟนพันธุ์แท้เธออะเสียแล้วนะ
ตี๋แฟนพันธุ์แท้
ก็คือเวลาเขาเลิกงานช่วงเที่ยงคืนน่ะ เขาต้องแวะมาหาผมที่ตลาดประจำ
อ๋อ ก็เลยเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้ ก็คือทุกครั้งที่เลิกงานเขาจะต้องมาหาพี่เอประจำ
ครับ ประจำ
อืม แล้วพอทราบข่าวว่าเป็นพี่ตี๋จริง ๆ ตอนนั้นรู้สึกยังไง?
โอ้ น้ำตาเล็ดเลยแหละ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่า ตั้งแต่ที่เรารู้จักกันมาเป็นเวลาเกือบ สิบ ปีอะ เรามีความผูกพันกับเขานะ เหมือนกับแบบว่าไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้อง
ครับ อืม
เราก็ เรารักเขา
ครับ
ผูกพันกับเขา เหมือนกับเขาอะเป็นน้องแท้ๆ ของเราคนหนึ่ง
เป็นน้องแท้ ๆ
จากเหตุการณ์ที่คุณตีได้เสียชีวิตไป นี่คือคำพูดจากความรักของพี่ชายคนสนิทที่ได้บอกเล่าถึงความผูกพันในช่วงเวลาที่คุณตียังคงมีลมหายใจอยู่ครับ
พี่เอได้มีโอกาสเห็นสภาพศพของพี่ตี๋ไหมครับ?
อืม ตอนนั้นยังเลย มาได้เห็นก็รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง
ครับ
ก็คือลักษณะ อ่า มีโลหิตไหลออกจมูก แล้วก็ฟังจากน้องอีกคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า มีบาดแผลที่ท้ายทอยลักษณะคล้าย ๆ เหมือนกับ
ถูกตี
อา ประมาณนั้น แล้วก็มีแผลช้ำที่ใบหน้า
อืม ครับ หลังจากวันนั้นมาเนี่ย ผลการชันสูตรตกลงแล้วพี่ตี๋เนี่ยเขาเสียชีวิตยังไง?
ไม่ทราบเหมือนกัน ตอนแรกหมอเขาบอกว่า จะดึงตัวเอาไว้ก่อนเพื่อผ่าพิสูจน์อีก แต่ทีนี้คร่าว ๆ พอเหมือนกับว่า ทางบ้านเขาไม่อยากจะให้ร่างกายของน้องเขาต้องบอบช้ำไปมากกว่านี้ ก็เลยแบบว่าติดต่อเอาศพออกมาประกอบ
ครับ
พิธีทางศาสนา
ซึ่งตอนเนี้ยคุณตี๋ ร่างของคุณตี๋เองอะ ชำ ฌาปนกิจเรียบร้อยแล้ว
ครับ
หลังจากที่จัดงานศพเสร็จเรียบร้อย หรือในช่วงวันจัดงานศพนะครับ ผมขอถามเรื่องนี้ มีใครได้เจอพี่ตี๋บ้างไหม?
ตามความรู้สึกของเพื่อน ๆ ที่เขาเล่ากัน เขารู้สึกได้ว่า พอเวลาคืนไหน วันไหน ช่วงเวลาไหนที่มีรถเบอร์ สิบ เข้าเวร รับรู้กันได้ว่า ตี๋จะอยู่นะ
อื
จะมาเข้าเวรที่รถ รถคันนี้ด้วยตลอด
ม
ได้ยินเป็นเสียงมั่งอะไรเคาะในรถดัง
เออ
กุ๊กกัก ๆ
ทีมที่มูลนิธิที่คุณตี๋เขาทำงานอยู่เนี่ย มีใครเจออะไรแปลกๆบ้างไหมฮะ
ก็อาจจะเห็นเป็น เงาดำๆ
อื
นั่งอยู่ตรงตำแหน่งที่ขับรถ
ม ครับ
แต่อีกกรณีหนึ่ง ก็คือมีรุ่นพี่ในมูลนิธิเขาน่าจะรู้สึกและสื่อถึงได้ว่า ตี๋อะช่วงเนี้ยมันไม่ได้ไปไหนนะ อาจจะไปรับใช้อยู่กับองค์เจ้าพ่อกวนอู เพราะว่าเวลามูลนิธิมีขบวนแห่งานสำคัญอะไรของมูลนิธิอะ
อืม
จะแห่องค์เจ้าพ่อกวนอู
อ๋อ
ตี๋เขาจะเป็นคนคอยแบกเกี้ยว
เดี๋ยวนะฮะ มูลนิธินี่คือนับถือเจ้าพ่อกวนอูเป็นหลักหรือว่าองค์อื่นด้วย
ใช่ครับ เจ้าพ่อกวนอูเป็นหลัก
เป็นหลักเลย ตัวพี่เอเองล่ะ คิดแบบนั้นไหม ทำไมอะฮะ
ตามความรู้สึกที่ผมคิดเองนะ
ครับ
เวลาไปเจอตามสถานที่ตรงอุบัติเหตุตรงไหนที่เราได้รับแจ้ง
อืม ครับ
เจอรถเบอร์ สิบ จอดอยู่ตรงไหน ก็เหมือนกับน้องมาด้วยทุกครั้ง
ผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานยังฮะ
สองสาม เดือนที่ผ่านมานี่เอง
ฮะ
จริง ๆ
เพิ่งเกิดปีนี้เหรอ
ปีนี้เลย
อ๋อเหรอ พี่เอมีอะไรในใจอีกไหมฮะ
อยากจะรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ไหน ยังอยู่ในมูลนิธิไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาเป็นยังไงมั่ง
ครับ อ๋อ ประมาณนี้เลยครับ อย่างนั้นขออนุญาตนะฮะ แล้วพี่เอลองพูด พูดเหมือนตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ลองเชิญเขาดูนะครับ อืม
ตี๋ ยังไงถ้าคืนนี้ เลิกเวรขับรถกู้ภัยเสร็จแล้วอะ อย่าลืมแวะเอาของที่อยากจะเอามาให้พี่อะ อย่าลืมแวะเอามาให้ที่ตลาดด้วยนะ พี่รออยู่ ยังไงก็ขับรถอย่าให้มันเร็วมากนัก พี่เป็นห่วงฝนมันก็ตก ลูกเราก็รออยู่ที่บ้าน อย่าขับรถให้มันเร็วนัก
มารับชมกันครับว่าหลังจากนี้คุณลิวจะทำการสื่อสารกับดวงวิญญาณคุณตีและดวงวิญญาณจะได้มาบอกเราในคำถามที่คุณเอได้ถามไปหรือไม่
ถ้าหากมูลนิธินี้นับถือเจ้าพ่อกวนอูผมคงต้องพึ่งท่านแล้วล่ะ ขออัญเชิญท่านกวนอู ได้โปรดเมตตา หากดวงวิญญาณของผู้ที่เกี่ยวข้องกับคุณเอ ได้ทำงานรับใช้ ถ้าดวงวิญญาณคุณตีพอจะรับรู้ได้ ขอให้ท่านได้โปรดพาดวงวิญญาณมาสถานที่นี้ ขอถามอะไรได้ไหมครับ ตรงไหนบ้างที่ ที่มีเสาแดงและมีโคมไฟแดงๆอยู่ โคมไฟแบบโคมคนจีนอะ
โอปนกรีน
มีเสาแดงมีโคมไฟเหมือนคล้ายๆพวกจัดงานตรุษจีนอะมีไหมฮะ
มีครับในมูลนิธิ
แปลว่าเขาอยู่ที่นั่นนะฮะ เพราะผมเห็นภาพนั้น ขอท่านพาดวงวิญญาณ ผู้วายชน ชื่อคุณตี หากมีสิ่งใดจะบอกกล่าว ท่านกวนอูพาผมไปเห็นที่ที่หนึ่ง เหมือนมีหลังคาเมทัลชีตยื่นออกมาเป็นกันสาดนะครับ พี่อย่าครับนะ พี่ต้องบอกด้วยว่าคือที่ไหนเพราะผมไม่รู้มีหรือไม่มี
มี
แล้วเป็นผนังบ้านเนาะ ตรงนี้พี่คุ้นไหมว่ามันคือที่ไหน
อ่า น่าจะเป็นโรงจอดรถสำหรับจอดรถกู้ภัยและรถพยาบาล
ถ้าหากใช่คุณตีช่วยบอกกล่าวด้วย ใช่คุณใช่ไหม ผมเห็นไม่ชัดนะ ผมได้ยินเสียง เหมือนประมาณว่า ปกติเขาแทนคุณว่าพี่เหรอ
ใช่ครับ เรียกพี่ตลอด
โอเค แปลว่าใช่แล้วล่ะ เหมือนให้ไปบอกใครสักคนหนึ่ง เม ป๋า ฝาก ดูแล ลูกด้วย บอกว่า หมิวเหรอ
ถูกต้องครับ
ม่อน ใครอ่ะ
น่าจะเป็นลูกอีกคนหนึ่ง
มีใช่ไหมที่พูดมาเนี่ย
มีครับ
แล้วเขาบอกคุณว่า พี่ เสียดายอ่ะ เขาไม่ได้ทันบวชละ เหมือนความตั้งใจเขาอะฮะ ไอ้เรื่องนี้ไม่รู้พี่รู้หรือเปล่า พี่ลองไปถามคนในครอบครัวเขาดูว่าเขาเคยพูดว่าเขาจะบวชไหม
ครับ
ประมาณนี้เท่าที่รับได้ เอ๊ะ ทำไมผมรู้สึกแปลกๆ เอาเอาคนแรกก่อน เมย์คือใครฮะ
แฟนคนแรกที่เขามีลูกด้วยกัน
อ๋อที่พี่พูดย้ำๆเมื่อกี้นี่หรอว่าเขามีแฟนแล้วเขาเลิกกันแล้วมีลูกด้วยกัน แล้วหมิวนี่คือใคร
ลูกสาวสุดรัก สุดห่วงของตี๋
แล้วม่อนคือใคร
ม่อนนี่น่าจะเป็นลูกเขาอีกคนหนึ่ง
กับใคร
กับอีกคนหนึ่ง ผมก็ ตรงนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแล้วปกติเวลาเขาคุยกับลูกเขาเขาแทนตัวเองว่าอะไรฮะ
ป๊า
อืม
นี่คือสิ่งที่ดวงวิญญาณคุณตีได้มาสื่อสารผ่านคุณลิวครับว่ายังคงเป็นห่วงคุณเมย์ซึ่งก็คืออดีตภรรยาและได้บอกเล่าถึงลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องหมิวว่าป๋ายังคงคิดถึงอยู่ซึ่งสิ่งที่คุณลิวรับรู้นั้นตัวคุณเอผู้เป็นพี่ชายยืนยันว่าชื่อเหล่านี้มีอยู่จริงและเป็นคนในชีวิตของคุณตีผู้เสียชีวิตครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจากนี้ไปเนี่ยถ้าทำได้นะครับก็คิดว่าคงให้ญาติเนี่ยให้เขาไปสู่สุคตินะครับส่วนความผูกพันกับมูลนิธิมีไหมมีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมอะพยายามติดต่อผ่านพี่เอผมติดต่อไม่ได้แต่พอพี่เอบอกว่าเขานับถือท่านกวนอูใช่ไหมฮะผมเลยขอว่าให้ท่านอะลองแบบว่าถ้าดวงวิญญาณยังอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวข้องอะให้ผมได้รับรู้ได้ก็เหมือนท่านน่ะพามาให้รับรู้ได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งว่าเขาอะยังมีความผูกพันและยังอยู่ที่มูลนิธิเหมือนที่ทุกคนรู้สึก
ครับ
ก็สิ่งที่พี่เอถ้าทำได้เนาะทำเพื่อน้องรักได้ก็คงฝากข้อความที่ผมพูดเมื่อกี้เอาไปบอกคนที่เกี่ยวข้องกับเขา
ได้ครับ
นะครับแป๊บนึงนะมันมีเสียงแทรก
คุณลิวสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แทรกเข้ามาหรือนี่จะเป็นการส่งเสียงบอกเล่าจากดวงวิญญาณคุณตีเป็นครั้งสุดท้ายที่อยากบอกคุณเอครับ
เขาบอกว่าให้บอกพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลคือใครไม่รู้เหมือนกับให้ดูแลพ่อหรือใครอ่ะคนสูงอายุแล้วก็ให้บอกพี่เปิ้ลว่าเขาไม่ได้บวชแค่นั้นมีไหมพี่เปิ้ล
น่าจะเป็นอาของเขาที่อยู่ในละแวกบ้านใกล้เคียงกัน ที่คนสูงอายุก็น่าจะเป็นพ่อกับแม่ตี๋
อืมมีเหรอพี่เปิ้ลคนที่ชื่อพี่เปิ้ล
มี
เคยเคยได้ยินเขาพูดถึงเนี้ยเคยเหมือนกันแปลว่าชื่อทุกชื่อคุ้นหมดเลย
ครับ
อะไรนะ อ๋อ ผมพูดได้เหรอเรื่องนี้ เขาฝากไปบอกคนชื่อเมย์
ครับ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเขาทำร้ายจิตใจไว้เยอะ วันนี้ก็คงเป็นการขออโหสิกรรม ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าเขาทำไมต้องขอขอโทษคนชื่อ
มี
เมย์
เพราะตอนที่คบกันอยู่ก็มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อย
อืมเขาฝากพี่ไปบอกด้วยประมาณนี้
ครับ
เนี่ยที่ผมรับรู้ได้ครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมพอรับรู้ได้นะครับผมพี่พี่เอ ถ้าเกิดอะไรที่ผมบรรเทาทุกข์ได้ผมก็จะทำได้ประมาณหนึ่งก็ก็คือเท่าที่รู้มาแต่ที่แน่ๆให้บอกชาวมูลนิธิว่าเขาอยู่อยู่กับท่านกวนอูด้วย
ครับ
ยังทำหน้าที่อยู่นะครับผมมีอะไรอยากฝากถึงเขาไหมฮะ
ยังรักและคิดถึงเราเสมอ ถึงเราจะไม่ใช่น้องชายของพี่แท้ ๆ แต่พี่ก็รักเราเหมือนน้องแท้ ๆ คนหนึ่ง ขอบคุณ ทุกครั้งที่แวะมาหา และมีสิ่งของเอามาให้ น้องพี่คนนี้จะอยู่ในใจพี่ตลอดไป
และนี่คือคำบอกเล่าของคุณเอที่อยากบอกลาดวงวิญญาณคุณตี ทางรายการคนอวดผีก็ขอให้ดวงวิญญาณคุณตีได้ไปสู่สุคติเดินทางสู่สัมปรายภพโดยเร็ววันด้วยนะครับ
วันนี้ริวคงบรรเทาทุกข์ได้ประมาณนี้นะครับพี่เอก็ถ้ามีอะไรที่ไม่สามารถทำได้มากกว่านี้ก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะฮะแต่หวังว่าวันนี้พี่เอคงจะพอได้คำตอบอะไรบางอย่างเนาะอืม
ครับ เยอะมาก
ครับเรื่องนี้ก็ฝากพี่เอด้วยแล้วกันเนาะไหนๆอุตส่าห์มาแทนเขาแล้วนะฮะ
ๆ ครับ ได้ครับ
ครับผมก็คุณผู้ชมครับเรื่องของความเร็วมันมีสองถึงฮะมันมีถึงที่กับถึงบ้านถ้าถึงบ้านเนี่ยเป็นเรื่องดีครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ถึงที่วันนั้นน่ะคุณจะไม่มีโอกาสกลับมาแก้ไขอะไรได้อีกเลยขอฝากไว้ให้คิดด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณพี่ริวเช่นกันครับ
ครับเอาละครับเวลาของรายการคนอวดผี สี่หนึ่งสาม หมดแล้วนะคุณผู้ชมครับใครที่ดูรายการในวันนี้แล้วอยากให้พี่ริวบรรเทาทุกข์ให้นะฮะสามารถส่งเรื่องราวของตนเองมาได้นะครับทาง Ghost ที วี สี่หนึ่งสาม นะครับผมทีมงานจะได้ทำการคัดเลือกนะฮะเพื่อจะนำมาพูดคุยในรายการนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับใครที่อยากติดตามรายการคนอวดผีนะฮะเข้าไปที่ Ghost ที วี สี่หนึ่งสาม นะครับรวมถึงทาง YouTube ของ WorkpointOfficial ด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วครับอย่าลืมนะฮะคุณทำดีอวดผีแล้วหรือยังพบกันใหม่ครับทุกคืนวันพุธเวลา สี่ทุ่มสิบสามนาทีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ